คนปีมะโรง การงาน อาจมีการเปลี่ยนหรือความท้าทายเกิดขึ้นควรมีความรอบคอบหลีกเลี่ยงความเสี่ยง การเงิน ควรระมัดระวังการใช้จ่ายและหนี้สิน ความรัก คนมีคู่ควรระวังปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากบุคคลภายนอกหรือป้าข้างบ้าน สุขภาพ ควรใส่ใจสุขภาพกระดูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ การทำบุญและการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคล เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับคนปีมะโรง ทำบุญ การทำบุญเช่นถวายผ้าไตรจีวรยาแก่พระสงฆ์มงคล สวดมนต์ สวดมนต์จะช่วยเสริมจิตใจ วัตถุมงคลของทนสิทธิ์จากธรรมชาติฟื้นฟูพลังงานในตัว